วันนี้มีเรื่องราวมาอัปเดตกันเหมือนเดิม
แน่นอน Take Care Check In Closet วันนี้นะครับ ก็จะพาไปดู magazine ฉบับหนึ่งครับ
อืม
People Magazine
ล้อทำไม
อ่า People Magazine เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเขาเป็น magazine ที่ได้รับความนิยมพอสมควร
อืม
ในฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเขา เพราะว่าเขาจะมีอันหนึงครับที่มีการจัดอันดับทุกๆ
ค่ะ
ปี
โอเค
ซึ่งเป็นโพลที่น่าเชื่อถือมาก แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุด
อ่ะ อืมโอเค
อืม
แต่เดี๋ยวเรามาบอกอีกทีนึงว่าวันนี้เนี่ยเขาจัดอันดับอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราย้ำกันสักนิดนึงก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะอัปเดตเรื่องราวในวงการบันเทิงผ่านทาง
อ่า ครับ
เอส เอ็ม เอสแบบสดๆ
โอ้
ตลอดทั้งเดือนเพียงแค่เดือนละ ยี่สิบเก้า บาทค่ะสามารถสมัครได้เลยนี่กับเอส
โอ้โหถูกมากๆครับ
เอ็ม เอส Pack นะคะ ส่งมาเลยค่ะนี่พิมพ์ดอกจันนะคะนี่โอ้มันนี่ไม่ใช่นี่อันนี้ อันนี้ เอส เอ็ม เอส
เอส เอ็ม เอส อ่าเอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็ม เอส อยากไปเที่ยว
เอส เอ็มเอส Pack
คลายร้อนกับใครนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาบอกเราที่ สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ ส่วน เอส เอ็ม เอส Pack ยี่สิบเก้า
นี่มาแล้วสี่เจ็ดหก
บาทต่อเดือน
สี่ห้าสาม ห้าศูนย์เจ็ด
<laughs> อ่าสมัครกันได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าทันทุกข่าวทุกความเคลื่อนไหวของศิลปินดารา
ค่ะ
แล้วก็แวดวงบันเทิงเลยทีเดียว
ค่ะใช่แล้ว
นะครับ จะส่ง เอส เอ็ม เอสบอกบนมือถือคุณเลยทันที
คุ้มมาก คุ้มมากจริงๆ
ใช่แล้วใช่แล้ว คุ้มจริง ๆ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองถูกมาก
โอเคยังไงก็ฝากไว้ก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่อยากอัปเดตนะคะ
อ่า ใช่แล้วครับ
อ่ะเข้ามาต่อค่ะกับนี่ People Magazine ยังไง
People Magazine เนี่ยนะทุกปีเนี่ยเขาจะมีการจัดอันดับนู่นนี่ แล้วที่ผมเอามาให้ชมกันวันนี้นะครับ เป็นเอ่อสาวที่สวยที่สุดระดับโลกในโลกนะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าการจัดอันดับสาวสวยเนี่ยก็เป็นค่อนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะถกเถียงกัน มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสูงมากนะครับ เพราะว่า กว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าการที่มุมมองที่จะมองคนสวยเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะบางคนก็จะมองแบบนึง บางคนก็จะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นสวย ผู้หญิงคนนี้สวย
อืม
เขาก็จะมีการจัดอันดับกัน แล้วแต่ว่าเอ่อสำนักไหนจะจัดแบบไหนหนังสือ
อ่าฮะ
เล่มไหนจะจัดนู่นนี่นั่น ที่เราเอา
ค่ะ
People Magazine มา เพราะว่ามันได้รับความนิยมมากที่สุด แล้วก็เป็นที่จับตามองมากที่สุดก็แล้วกัน
คือ มองว่าคนที่อ่านเนี่ยก็หลากหลายอยู่แล้วเหมือนกันมีคนที่ชอบหลายแนวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาความเป็นแมสนี่แหละ
อ่าถูกต้องถูกต้อง ใช่
ความเป็นแบบว่า
อ่า
ทั่วไปหลากหลายนั่นแหละ มาดูซิว่าในความหลากหลายเนี่ยเขาสรุปว่าใครที่สวยติดอันดับที่สุด
ถูกต้องถูกต้อง
สิบอันดับใช่ไหมคะ
ครับผมอ่ะเราไปย้อนกันเมื่อปีที่แล้ว ใครจำได้ก็น่าจะเป็นของสาวคนนี้ครับเจนนิเฟอร์โลเปสนั่นเองปี สองพันสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเธอก็ชนะเอ่อคว้าชัยเหนือดารารุ่นน้องอย่างมิลาคูนิช
ค่ะ
เจนนิก้าซิมสัน แล้วก็เอมมาสโตน แล้วก็เจนนิเฟอร์ฮัดสันด้วยนะครับ
โอ้โห อันนี้คือเป็นอันดับหนึ่งของปีที่แล้วเหรอ
อันนี้ปีที่แล้ว ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยคาดการณ์ว่าที่เธอได้อันดับหนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เพราะเธอทำหน้าที่พิธีกร
ค่ะ
จากรายการอเมริกา American Idol เออซึ่งก็ทำให้คนได้เห็นเสน่ห์อีกด้านหนึ่งของเธอ ในแบบที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้แบบเชิดหรือว่าหรูหราแบบที่คนอื่นเขาคุ้นตากันอ่าซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็ตกเป็นของเจนนิเฟอร์โลเปสไป แต่ปีนี้นะครับไม่มีชื่อของเจนนิเฟอร์โลเปสอยู่เลยแม้แต่น้อย แต่อาจจะไปติดโพลอื่นอะไรแบบนั้น หนังสือเล่มอื่นก็เท่าที่ดูหรือว่า magazine หรือว่าจะเป็นเอ่อเว็บไซต์อื่นๆ ก็อาจจะมีชื่อของเจนนิเฟอร์โลเปสติดอยู่ในหลาย ๆ โพลในหลายสัปในหลาย ๆ สำนัก
โอ้จริงๆเราว่ามองแปลกๆแล้วจริงๆความสวยความงามนี่คือปีนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเจโลสวยน้อยลงขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าเขาสวยขึ้นทุกวันทำไมอยู่ดีๆถึงร่วง
ใช่ใช่อย่างที่บอกว่ามันเป็นรสนิยมของแต่ละบุคคล
เป็นเรื่องของกระแสแต่ละปีมากกว่า
ใช่ใช่ก็ต้องต้องต้องดูกันว่าใครมองว่ายังไงนะครับ เห็นด้วยหรือเปล่า
อืม
วันนี้จะพาไปดู สิบ อันดับเลย
ค่ะ
จากปีล่าสุดนะครับสองพันสิบสอง
สองพันสิบสอง
นะฮะ ซึ่งก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนอาจจะทราบกันดี
อันนี้เราเรียงเป็นลำดับหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เราเขาดาวดีกว่า จะได้ตื่นเต้นตื่นเต้นอันดับสิบ
โอเค ได้ได้
นะครับ เป็นของเคทมิดเดิลตัน โอ้โห
อื
เจ้าหญิงอ่ะเจ้าหญิงยังดุอันดับ
ม
สิบ คิดว่าอันดับหนึ่งจะต้องเหนือกว่ามากๆ
โอ้โห ไม่แต่คือแบบเป็นคนที่แบบเป็นพระองค์ที่แบบงามมากๆเหมือนแบบตอนที่แบบจะเข้าพิธีเนี่ยทุกคนก็จับตามองแล้วออกมาเนี่ยคือทรงสิริชมแล้วแต่งหน้าน้อยแต่งหน้า
สวยสวย อืม
soft มากแล้วชุดมาเรียบๆแต่ดูสวยเป็นผู้หญิงที่แบบแต่งน้อยแต่สวยมาก
อ่า ครับผมก็แสดงความยินดีด้วยกับเจ้าหญิง อาจจะอันดับสูงขึ้นเรื่อยๆในแต่ในปีต่อๆไปนะครับอันดับ
ค่ะ Duchess Duchess ค่ะ
เก้า ครับ อันนี้งงสิ ไม่รู้ว่าใคร เพราะว่าอันดับ เก้า เนี่ยนะ
เออเขาหมายความว่ายังไงเดี๋ยว นะ
That woman who was tweeting Chris Brown
ผู้หญิงคนนั้นที่
ทวีตกับ Chris Brown
แล้วเขาคือใครแล้วมีผู้หญิงในโลกนี้กี่คนที่ทวีตกับคริสบราวน์
นั่นน่ะสิซึ่งหลายคนนี่อาจจะเป็นลินซี่โลแอนหรือเปล่า หรือจะเป็นรีฮันน่าหรือเปล่า หรือจะเป็นผู้หญิงนอกวงการหรือเปล่า คือเขาไม่ระบุจริงๆ
เราจะรู้ได้ยังไง
แต่แต่เท่าที่ผมสันนิษฐานเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงนอกวงการนะ
เดี๋ยวฉันต้องรีบกลับไปทวิตหาคริสบราวน์
ถ้าถ้าถ้าเป็นผมนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเป็นรีฮันน่าหรือเอ่ออีกคนนึงเนี่ยก็รู้จักชื่อกันอยู่แล้วไง
ใช่ไหมก็น่าจะบอกมาเลย
คนอื่นอาจจะไม่รู้จักว่าเป็นใครก็เลยไม่บอกไง
แต่คือเห็นในรูปมาว่าคนนี้ฉ่ำมาก
เออเอาก็คาดเดากันไปแล้วกันว่าเป็นใครนะครับ
เออ ก็เดาไปก็เดาไป